สวัสดีครับ ผมนายอดุลโตเป็นใจนะครับ กลุ่ม ผู้เลี้ยงปลาท่าจำปี ก็ผมก็ เมื่อก่อนนี่ก็เป็นกลุ่มธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ก็ตั้งกรมส่งเสริมสหกรณ์เปิดก็ให้แนะนำว่าตั้งกลุ่ม ตั้งกรมประมงด้วยนะครับกรมประมงเปิดก็ให้การสอนในการเลี้ยงปลาตั้งศูนย์วิจัยเปิดก็มาการดูแลปลา เพาะปลานะครับ แล้วก็ตั้งกลุ่มของเขาก็มี นโยบายว่าจะจับปลาคนเดียวเขาก็เขาบอกมีเงินทุนหมุนเวียนหมุนเวียน ก็เลยว่าจัดตั้งกลุ่ม พอดีว่าตั้งสหกรณ์การเกษตรเปิดก็แนะนำว่าเฮ้ยตั้งกลุ่มมันจะมีงบประมาณตั้งหลายสิ่งหลายอย่างหลายอย่างเข้ามา และก็เป็นแนว เศรษฐกิจพอเพียงในของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเฮ้ยเขารวมกลุ่มกันเฮ้ยช่วยเหลือกัน ก็ในนามการเลี้ยงปลาแล้วก็อาชีพเสริมอย่างอื่นนะครับตั้งแปรรูปปลาเป็นปลาแดดเดียวก็ดี แล้วก็เป็น ปลาเส้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็ตั้งกรมประมงเปิดก็ส่งเสริมมาอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ตั้งกลุ่มกันก็ตอนนี้แม่บ้านก็เริ่มจะมีงานทำแล้วก็พอถ้าว่าเขาตั้งกลุ่มกันเข้มแข็งวันหน้าเนี่ยเขาก็ มีสิทธิ์ต่อรองกับพ่อค้าคนกลางได้นักนะครับ